ท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องพีผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมเราก็มีเรื่องน่ายินดีนะครับผมสำหรับประเทศไทยณตอนนี้ก.ล.ต. ของไทยอนุมัติ USDT สำหรับในการซื้อขายและการชำระเงินบนกระดานแลกเปลี่ยนที่ควบคุมได้แล้ว และการที่ก.ล.ต. ของไทยอนุมัติ USDT สำหรับในการซื้อขายและการชำระเงิน ถือว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับบูรณาการของ Stablecoin เข้ากับระบบการเงินที่มีการควบคุม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นกำลังมุ่งหน้าสู่การนำบล็อกเชนมาใช้และนวัตกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล และตอนนี้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าสำหรับในความพยายามทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยการอนุมัติการกำกับดูแล USDT ซึ่งเป็น stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับในการซื้อขายและชำระเงินบนกระดานแลกเปลี่ยนที่ได้รับอนุญาตสำหรับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยยืนยันว่ากฎหมายที่อนุญาตให้ทำธุรกรรม USDT มีผลบังคับใช้ในวันที่ 16 มีนาคม 2025 การเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเป็นวิธีเชิงกลยุทธ์ที่ส่งเสริมนวัตกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลพร้อมทั้งรับประกันกรอบการกำกับดูแลที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนธุรกิจและก็ระบบนิเวศทางการเงินที่กว้างขวางมากขึ้น และ Tether เป็นผู้ออก USDT ชื่นชมการพัฒนาครั้งนี้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ โดยเน้นย้ำว่าการพัฒนาครั้งนี้ทำให้สามารถจดทะเบียนสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับอนุญาตในประเทศไทยได้ และตลาดการแลกเปลี่ยนของไทยนั้น ในการทำธุรกรรมภายในประเทศด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นกำลังเติบโตขึ้น ซึ่งเหตุการณ์สำคัญทางด้านกฎระเบียบนี้สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่กว้างขวางมากขึ้นของไทย โดยการนำเป็นศูนย์กลางการนำบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้ปาโล อาเดโน CEO ของ Tether แสดงความหวังดีต่อตลาดไทย โดยกล่าวว่าเราให้ความสำคัญตลาดไทยเป็นอย่างยิ่ง และกำลังค้นหาวิธีต่างๆ เพื่อปรับปรุงบริการของเราอย่างต่อเนื่อง โดยเราให้ความสำคัญการมอบประสบการณ์สกุลเงินดิจิทัลที่ปลอดภัย โปร่งใส และเชื่อถือได้สำหรับในประเทศไทย และประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นมิตรกับสกุลเงินดิจิทัลมากที่สุดในเอเชียอย่างยาวนาน โดยอยู่อันดับที่ 20 ของโลกในการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้ เนื่องจาก USDT นั้นคิดเป็นประมาณ 40% ของปริมาณการซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลของประเทศอยู่แล้ว โดยการอนุมัติครั้งนี้คาดว่าจะเป็นการกระตุ้นกิจกรรมทางการตลาด และการเข้าถึงการเงินมากขึ้น และความสำเร็จของ Tether ในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการตรวจสอบทางกฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะในอเมริกา ผู้ให้บริการ Stablecoin รายนี้กำลังเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ โดยสมาชิกสภาบางคนเรียกร้องให้มีการกำกับดูแลการให้บริการ Stablecoin ต่างชาติที่เข้มงวดมากขึ้น และเมื่อไม่นานมานี้เปาโล ได้กล่าวหาบริษัท Stablecoin คู่แข่งว่าใช้กลยุทธ์ทางกฎหมายเพื่อขัดขวางการเติบโตของ USDT ด้วย ซึ่งเขากล่าวถึงกลยุทธ์ตรงนี้ว่าเป็นการฟ้องร้องทางกฎหมายโดยแนะนำว่าคู่แข่งกำลังใช้กรอบกฎหมายเพื่อผลักดัน Tether ออกจากตลาดหลัก และคำพูดของเขาตอบสนองต่อเวนสเปนเซอร์ผู้ก่อตั้งร่วมของ Framework Ventures ซึ่งเตือนว่าการออกกฎระเบียบของ Stablecoin ในสหรัฐอาจจำกัดผู้ให้บริการต่างชาติไม่ให้เข้าถึงกระทรวงการคลังของสหรัฐได้ และสเปนเซอร์โต้แย้งว่ามาตรการดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้ผู้ให้บริการ Stablecoin ระหว่างประเทศ เช่น Tether นั้นอ่อนแอลง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วอาจจะจำกัดการเข้าถึงเงินสกุลดิจิตอลของดอลลาร์สหรัฐในระดับโลกก็ได้ ถึงแม้แต่มีแรงกดดันทางด้านกฎระเบียบแต่ Tether นั้นก็ยังครองตลาด Stablecoin โดยมีมูลค่าตลาดมากกว่า 142 พันล้านดอลลาร์ โดยมีการถือครองในกระทรวงการคลังของสหรัฐ 115 พันล้านดอลลาร์อีกด้วย Ardoino ก็ยังยืนยันว่า Tether นั้นก็ยังคงขยายการดำเนินการในทั่วโลก โดยเน้นย้ำว่าความท้าทายของทางด้านกฎระเบียบนั้นไม่ขัดขวางต่อบริษัท โดยการหา solution ทางการเงินให้กับชุมชน ไม่ได้รับบริการเพียงพอทั่วโลก และในขณะเดียวกันสภาสหรัฐโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของ Genius Act ซึ่งเป็นร่างกฎหมายเพื่อกำหนดกฎระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับผู้ให้บริการ Stablecoin แม้ว่าผู้สนับสนุนจะโต้แย้งว่ากฎหมายนี้จะช่วยเพิ่มความโปร่งใสและเสถียรภาพ แต่ผู้วิจารณ์กลัวว่ากฎหมายนี้อาจจะจำกัดการแข่งขันและการผลักดันนวัตกรรมออกนอกประเทศ และการขยายตัวของ Tether และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่นำ USDT มาใช้ และเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2025 Tether ก็ได้ลงนาม MOU กับรัฐบาลกีนีเพื่อสำรวจในการนำบล็อกเชนและการบูรณาการโซลูชันสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ามาระบบนิเวศของทางการเงินในประเทศ และการร่วมมือนี้มุ่งเน้นไปที่การศึกษานวัตกรรม และบริการทางการเงินที่ใช้บล็อกเชนเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมทางเศรษฐกิจของกีนีและนอกเหนือจากกฎระเบียบแล้ว Tether ก็ยังพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยีอีกด้วย บริษัทก็ได้เพิ่มความพยายามในการพัฒนา AI โดยเปิดตัวโครงการต่างๆ เช่น AI Translation AI Voice Assistant และก็ Bitcoin Wallet Assistant ที่จะขับเคลื่อนด้วย AI และในขณะนี้ประเทศไทยก็เพิ่งเปิดประตูสำหรับ USDT และที่สำคัญกว่านั้น ด้วยการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานกำกับดูแลนี้มอบให้ Tether ในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอาจจะทำตามด้วยการสรุป Genius Act ในไม่ช้านี้ด้วยเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับผมที่เจ้าตัวของ Stablecoin เนี่ยสามารถใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือมันจะมีมูลค่าในประเทศที่อนุมัตินั่นเองนะฮะก็สุดท้ายแล้วนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีคริปโตนะครับผมก็มาใช้ Best Wallet กัน ลิงก์อยู่ใต้ description นะผมไปศึกษากันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม